titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ เมื่อแผงขายในเทศกาลฤดูใบไม้ผลิได้รับความนิยมในปีที่ผ่านมา ภาคที่สองของบ็อกซ์ออฟฟิศยังมีการจับคู่กันในระดับสูง ระหว่างการบอกต่อและบ็อกซ์ออฟฟิศทำให้ผู้ชมมีทิศทางที่ชัดเจน ในการรับชมภาพยนตร์ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ตลาดภาพยนตร์ในประเทศจีน ประสบภาวะถดถอย และช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิปีนี้ มีการระเบิดอย่างล้นหลาม ซึ่งถือเป็นการปลดปล่อยความปรารถนา ในการชมภาพยนตร์อย่างเข้มข้น และยืนยันอีกครั้ง ถึงรูปแบบความต้องการของผู้บริโภค ตารางงานที่แข็งแกร่งที่สุด หนักหน่วง อุปทาน ซึ่งมีผลทันทีในการสร้างความเจริญรุ่งเรืองของตลาด โรงภาพยนตร์มีผู้คนพลุกพล่าน และห้องฉายภาพยนตร์ก็หนาแน่น ความต้องการของผู้บริโภค ได้สะท้อนให้เห็นในฉากนี้ว่า ในช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิปีนี้ ได้รับการผลักดันให้เข้าสู่ช่วงที่สำคัญที่สุดของปี แนวคิดการชมภาพยนตร์ในช่วงตรุษจีน และการชมภาพยนตร์กันทั้งครอบครัว ตารางเทศกาลฤดูใบไม้ผลิกลายเป็นตารางที่แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งเป็นผลมาจากการส่งเสริมนโยบาย อุตสาหกรรมและผู้ชมร่วมกัน ได้มีการวิเคราะห์ข้อดีและข้อเสียอย่างถี่ถ้วนแล้ว ทุกคนต่างตั้งตารอผลลัพธ์ที่ดีสำหรับแผงขายในเทศกาลฤดูใบไม้ผลิอย่างเป็นเอกฉันท์และพวกเขายังหวังว่า แผงขายในเทศกาลฤดูใบไม้ผลิจะสามารถขับเคลื่อนการพัฒนาที่สมดุลของตลาดภาพยนตร์ได้ ไม่ว่าร้อนหรือเย็น อุปทานจำนวนมากเป็นหนึ่งในสาเหตุหลัก ที่ทำให้บ็อกซ์ออฟฟิศเทศกาลฤดูใบไม้ผลิปีนี้ทำลายสถิติ ความเข้าใจของผู้ชมเกี่ยวกับภาพยนตร์ บล็อกบัสเตอร์มีความครอบคลุมมากขึ้น เว้นแต่ผลงานที่ออกฉายจะเป็นไปตามข้อกำหนดมาตรฐานของทรัพย์สิน ทางปัญญาขนาดใหญ่ การผลิตขนาดใหญ่ นักแสดงรายใหญ่เป็นต้น งานเหล่านี้จะไม่รวมอยู่ในตัวเลือกที่ต้องดู เมื่อพิจารณาดูผลงานทั้งหกเรื่อง ในเทศกาลฤดูใบไม้ผลิปีนี้ อาจกล่าวได้ว่า ผลงานทั้งหมดได้บรรลุปัจจัยการผลิตของภาพยนตร์ดัง โดยถือเป็นการใช้ประสบการณ์ของเทศกาลฤดูใบไม้ผลิอย่างเข้มข้น ทำให้ผู้คนได้เห็นความประทับใจ ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ชม เข้ามาชมภาพยนตร์ ภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงอย่างต่อเนื่อง และการรีเมค ไอ พี ขนาดใหญ่ เป็นกระแสหลักอย่างแท้จริง ในช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิปีนี้ ซึ่งชี้แนะความตั้งใจของผู้ชม ในการชมภาพยนตร์อย่างยิ่ง ตามข้อมูลแพลตฟอร์มเครือข่าย ในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบแปดนาที ของวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ยอดรวมบ็อกซ์ออฟฟิศของภาพยนตร์ ในเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ ปี สองพันยี่ ยี่สิบห้า รวมยอดขายล่วงหน้าทะลุ สี่จุดสาม พันล้านหยวน หรือ สิบเก้าจุดเก้าสี่ พันล้านบาท ขึ้นสู่จุดสูงสุดใหม่ เนจา เด็กชายปีศาจสร้างปัญหาในทะเล ได้คว้าแชมป์ชั่วคราวในอันดับแรก ด้วยยอดขาย หนึ่งจุดห้า พันล้านหยวน หรือ หกจุดเก้าห้า พันล้านบาท และถังดีเทคทีฟ หนึ่งพันเก้าร้อย อยู่ในอันดับที่สอง ด้วยยอดขาย หนึ่งจุดหนึ่งสามศูนย์หก พันล้านหยวน หรือ ห้าจุดสองสี่ พันล้านบาท เฟิงเซินภาคสอง อยู่ในอันดับที่สาม ด้วยยอดขาย เจ็ดร้อยห้าจุดหนึ่งสามหนึ่ง ล้านหยวน หรือ สามจุดสองหกเก้า พันล้านบาท และอันดับที่สี่ มังกรหยก ด้วยยอดขาย สี่ร้อยเก้าสิบห้าจุดศูนย์เก้าสามห้า ล้านหยวน หรือ สองจุดสองเก้าห้า พันล้านบาท อันดับที่ห้า แบอินเฟส ยอดขาย สองร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งสองแปดสาม ล้านหยวน หรือ หนึ่งจุดสามห้าสี่ พันล้านบาท และอันดับที่หก Operation Dragon ด้วยยอดขาย หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดสามสองเจ็ด ล้านหยวน หรือ เจ็ดร้อยสามสิบสี่จุดศูนย์ห้า ล้านบาท มังกรหยก เป็นหนังศิลปะการต่อสู้ที่โด่งดังที่สุดในประเทศจีน และนำแสดงโดยเสี่ยวจ้าน ดารายอดนิยมชั้นนำที่โด่งดังที่สุดในประเทศจีน จากทุกแง่มุม ภาพยนตร์เรื่องนี้น่าดึงดูดใจผู้ชมอย่างมาก สร้างยอดขายบ็อกซ์ออฟฟิศในช่วง presale ที่น่าประทับใจมาก แม้จะบดขยี้นาจาภาคสอง และถังดีเทคทีฟ หนึ่งพันเก้าร้อย ซึ่งเป็นภาคต่อในช่วง presale ไปพร้อมกันด้วยซ้ำ ภาพยนตร์ศิลปะการต่อสู้ เรื่องมังกรหยก ทำรายได้ทะลุบ็อกซ์ออฟฟิศด้วยอัตรากำไรขั้นต้นที่สูง ซึ่งถือเป็นภาพยนตร์ที่เร็วที่สุด ในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์จีน ที่มียอดขายทะลุ หนึ่งร้อย ล้านหยวน ในช่วงเวลาดังกล่าว เทศกาลฤดูใบไม้ผลิมียอดขายล่วงหน้า สูงถึง สามร้อยห้าสิบ ล้านหยวน ทำให้เป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้ทะลุบ็อกซ์ออฟฟิศในช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิปีนี้ และติดอันดับหนึ่งในห้าภาพยนตร์ฮิต ก่อนจำหน่ายในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์จีน สำหรับมังกรหยก ซึ่งครองอันดับสูงสุด ในรายการ Box Office Presale มาโดยตลอด และมีข้อได้เปรียบในช่วง presale อย่างแน่นอน ตอนนี้มังกรหยกกวาดรายได้ทะลุ ห้าร้อย ล้านหยวนแล้ว หรือ สองจุดสามหนึ่งแปด พันล้านบาท สถิติรายได้ Box Office สูงสุด ในปัจจุบันของภาพยนตร์ศิลปะการต่อสู้ก็คือ หกร้อยหก ล้านหยวน หรือ สองจุดแปดศูนย์เก้า พันล้านบาท อยู่ในอันดับที่สี่ชั่วคราว ภายใต้สถานการณ์ที่ผ่านมา หลายคนเชื่อว่า มังกรหยกอาจกลายเป็นม้ามืด ในบ็อกซ์ออฟฟิศในช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิปีนี้ และจะคว้าแชมป์บ็อกซ์ออฟฟิศในช่วงเวลาดังกล่าวได้สำเร็จ ในขณะที่โรงภาพยนตร์ หรือสื่อหลายสำนัก ไม่ได้มองในแง่ดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ และเหตุผลก็มีหลายปัจจัยมาก ในช่วงไม่กี่ปีมานี้ หรือกว่า สิบ ปีที่ผ่านมา หนังศิลปะการต่อสู้ ไม่ได้รับความนิยมเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป ปริมาณไม่สูงมากนัก และปัจจุบันมังกรหยกอยู่เพียงอันดับที่สี่เท่านั้น นอกจากนี้มังกรหยกยังต้องเผชิญกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งมาก ในช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิปีนี้ เหตุผลหลักที่ทำให้การแสดงในบ็อกซ์ออฟฟิศในช่วงก่อนจำหน่ายครั้งแรก ของภาพยนตร์เรื่องนี้น่าประทับใจ ก็คือพลังอันแข็งแกร่งของแฟนๆของเสี่ยวจ้าน ขณะนี้ยอดขายล่วงหน้าในบ็อกซ์ออฟฟิศใกล้จะสิ้นสุดลงแล้ว และผลงานก่อนการขายในบ็อกซ์ออฟฟิศของหนังเรื่องมังกรหยกยังไม่ดีเท่าช่วงแรกอย่างเห็นได้ชัด จนถึงตอนนี้ ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังคงรั้งอยู่ในอันดับที่สี่ของบ็อกซ์ออฟฟิศและยังเปิดช่องว่างกับสามอันดับแรกอีกด้วย ในวันแรกที่ออกฉาย มีภาพยนตร์กำหนดฉาย สองแสนสองหมื่น ครั้ง และจำนวนผู้ชมภาพยนตร์ทะลุ แปด ล้านคน เรียกได้ว่าจำนวนการฉายภาพยนตร์ที่กำหนดยังน้อยอยู่ และตามภาพที่ชาวเน็ตโพสต์ ก็มีภาพยนตร์หลายรอบที่ถูกกำหนดไว้ในตอนดึก แม้ว่าตารางงานภาพยนตร์จะน้อย แต่อัตราการเข้าชมของภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็สูงมากจริงๆ ต้องบอกว่าศิลปะการต่อสู้ของผู้กำกับฉีเคอ และบทบาทนำของเสี่ยวจ้าน ทำให้หนังเรื่องนี้ได้รับพรมากมายจากบ็อกซ์ออฟฟิศ นอกจากนี้ footage ภาคต่อของภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็ถือเป็นไฮไลท์เช่นเดียวกัน ปัจจุบัน บทวิจารณ์ของหนังเรื่องมังกรหยกค่อนข้างดีมาก แต่ก็ยังมีประเด็นที่ถกเถียงกันอยู่บ้าง จากข้อมูลของเหมาเหยียน Professional Edition ภาพยนตร์เรื่องนี้ทำรายได้ทะลุบ็อกซ์ออฟฟิศ สองร้อยห้าสิบแปด ล้านหยวนในวันแรกที่ออกฉาย ทำลายสถิติ สิบสี่ รายการ และทำรายได้ทะลุบ็อกซ์ออฟฟิศ สามสิบแปด รายการ ด้วยยอดบ็อกซ์ออฟฟิศสะสม สามร้อยห้าสิบสี่ ล้านหยวน ความสำเร็จหลัก แชมป์บ็อกซ์ออฟฟิศวันเดียวของภาพยนตร์ศิลปะการต่อสู้ บนจีนแผ่นดินใหญ่ และแชมป์บ็อกซ์ออฟฟิศวันเดียว ของภาพยนตร์ศิลปะการต่อสู้ ของจีนในช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ มังกรหยกได้คะแนน เก้าจุดเจ็ด คะแนน ในเถาเปียวเปียว เก้าจุดหก คะแนนในเหมาเหยียน สูงเป็นอันดับหนึ่งในบรรดาหนังทั้งหกเรื่อง และ เก้าจุดหนึ่ง คะแนนในหูภู และอัตราการแนะนำบนเวยปอบิ๊กวีอยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์ที่ได้ก็น่ายินดีมาก เพียงแต่ว่าเรทของหนังมันน้อยเกินไป โรงหนังในเมืองหลายแห่ง มีกำหนดฉายแค่วันละหนึ่งรอบ ก็ถือว่ายากแล้ว ที่จะขึ้นสู่อันดับแรกได้ บางแห่งมีการฉายมากถึงสามรอบเท่านั้น และเวลาในการฉายส่วนใหญ่จะเป็นรอบดึก หรือเลยเที่ยงคืนไปจนถึงตีหนึ่ง หรือตีสอง หรือแต่เช้าตรู่ ในขณะที่หนังสามเรื่องที่ครองสามอันดับแรก มีรอบการฉายที่มากกว่าหลายเท่า เนจา หรือถังดีเทคทีฟ มีรอบการฉายในหนึ่งโรง มากกว่า สิบสอง รอบต่อวัน และเวลาในการฉายส่วนใหญ่ ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้า ไปจนถึง สี่ทุ่ม ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดีกว่า เมื่อพิจารณาจากส่วนแบ่งบ็อกซ์ออฟฟิศ ส่วนแบ่งตารางภาพยนตร์ จำนวนผู้เข้าชมต่อหัว และอัตราการเข้าชม บอกได้คำเดียวว่า อิทธิพลของเซียวจ้านยังคงทรงพลังมาก ไม่ว่าจะสนับสนุนไอดอล หรือตอบแทนความรู้สึก หลายคนยังคงชอบบทบาทที่เซียวจ้านแสดง เขาเป็นศิลปินที่ทำงานหนักมาก เขาทุ่มเทให้กับทุกบทบาทอย่างมาก ส่งผลให้ยอดขายล่วงหน้าของหนังเรื่องมังกรหยกทำได้ดีมาก มังกรหยกต้องเผชิญกับหนังดังหลายเรื่องเช่น เนจา ยังขึ้นชื่อว่าเป็นแสงแห่งการ์ตูนจีน ทะยานขึ้นอันดับแรกอย่างรวดเร็ว ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าบ็อกซ์ออฟฟิศจะอยู่ที่ สี่จุดเก้า พันล้านหยวน อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ชาวเน็ตไม่คาดคิดมาก่อนก็คือ หลังจากที่ดูหนังทั้งเรื่องแล้ว หลายคนก็ตกใจกับคุณภาพของหนังมาก จนพูดไม่ออกอยู่นาน แล้วจุดแตกห่างในภาพยนตร์เรื่องมังกรหยก ที่น่าให้ความสนใจก็คือ มันสามารถพัฒนาได้จากสามด้าน ในอันดับแรก ฉากนี้อลังการและยิ่งใหญ่มาก ในตอนเริ่มต้นของมังกรหยก ก็เพียงพอที่จะดึงดูดความสนใจของผู้ชมได้ นั่นคือการต่อสู้ในสนามรบ สิบ นาที ระหว่างทหารม้ามองโกเลีย และเจดีย์เหล็กของกองทัพจีน ในฉากต่อสู้นี้ เราได้เห็นความเข้าใจและการควบคุมภาพยนตร์ทำสงคราม ของผู้กำกับฉีเคอจริงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อทหารม้าเหล็กของมองโกเลีย และเจดีย์เหล็กของกองทัพจีนปะทะกัน เสียงคำรามที่พวกเขาทำให้ผู้ชมเข้าสู่ฉากใหญ่นั้นทันที ไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะกล่าวว่า เพียง สิบ นาทีแรกของหนังสงครามมังกรหยก ก็เรียกได้ว่าเป็นผลงานชิ้นเอกสุดคลาสสิก แน่นอนว่านอกเหนือจากฉากสงครามอันตรการตาแล้ว จุดสำคัญของมังกรหยก วีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดนี้ ยังคงเป็นคำว่า ศิลปะการต่อสู้ ผู้กำกับฉีเคอต้องการนำเสนอคำว่า ศิลปะการต่อสู้ ใช้วิธีการที่เรียบง่ายมาก นั่นก็คือการนำฉากต่อสู้ของก๊วยเจ๋ง มาเป็นบริบทของฉากที่ยิ่งใหญ่ ยกตัวอย่างเช่น ฉากที่ชาวเน็ตประทับใจมากที่สุดก็คือ การต่อสู้ระหว่างก๊วยเจ๋ง และโอหยางเฟิง ต่อหน้าการเผชิญหน้าระหว่างสองกองทัพ การต่อสู้เริ่มต้นขึ้นต่อหน้ากองทัพทั้งสอง และฉากหลังก็ระเบิด นอกจากนี้ ก๊วยเจ๋งและโอหยางเฟิง ต่างก็ใช้ทัพพิเศษของตนเอง คนหนึ่งได้ใช้ สิบแปด ฝ่ามือปราบมังกร และอีกคนใช้กังฟูคังคก ในบริบทนี้ ฮีโร่ทั้งสองเริ่มต่อสู้กันอย่างสุดขั้ว ฉากดังกล่าวเลือดร้อนระอุ น่าตกใจมาก เมื่อดูฉากต่อสู้นี้เป็นการส่วนตัว หลายคนรู้สึกประหลาดใจ ฉากดังแบบนี้ยังมีอีกเยอะมากในมังกรหยก ก๊วยเจ๋งและโอเหยิงเฟิงคนเดียว เล่นสองเกม และยังมีฉากต่อสู้ระหว่างหวงหลงและหัวเจิง รวมถึงฉากต่อสู้ระหว่างก๊วยเจ๋งและมาสเตอร์หลินจือ บนกังหันลมสูบน้ำ ทั้งหมดนี้ค่อนข้างระเบิดและน่าตื่นเต้น เรียกได้ว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้ ผู้กำกับฉีเคอไม่เพียงแต่เก็บฉากใหญ่ๆได้แบบสุดขั้วเท่านั้น แต่ยังรวมฉากการต่อสู้เขาไว้ด้วยกันอีกด้วย ในฐานะภาพยนตร์ศิลปะการต่อสู้ ชาวเน็ตคิดว่าเรื่องนี้ขึ้นไปถึงระดับบนแล้วอย่างแน่นอน แน่นอนว่าทันทีที่ผู้กำกับฉีเคอสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ มันก็กลายเป็นมาตรฐานสำหรับภาพยนตร์ศิลปะการต่อสู้ ประเด็นที่สองก็คือ การดัดแปลงบทซึ่งน่าสนใจมาก เนื่องจากเวอร์ชันของคุณกิมยง ได้รับการถ่ายทำในเวอร์ชันนับไม่ถ้วน ในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมา และวายเก่าจำเป็นต้องดึงดูดผู้ชมใหม่ๆ ให้เข้ามาสนับสนุน และมันก็ขึ้นอยู่กับการดัดแปลงบทด้วย และผู้กำกับฉีเคอ ก็ตระหนักถึงการดัดแปลงนวนิยาย เรื่องนี้อย่างแท้จริง ผลงานต้นฉบับ เรื่องมังกรหยก มีชื่อตัวละครหลายร้อยตัว และก็ยาวมากเช่นกัน ในการนำเสนอเรื่องราวทั้งหมด ในระดับภาพยนตร์นั้น จำเป็นต้องมีการดัดแปลงอย่างมาก และการโจมตีของผู้กำกับฉีเคอในครั้งนี้ รวดเร็วและแม่นยำมากจริงๆ ในภาพยนตร์เรื่องนี้ ผู้กำกับฉีเคอได้เน้นโครงเรื่องหลักไว้ที่ สองสาม บทสุดท้าย ของนวนิยายเรื่องนี้ กล่าวอีกนัยหนึ่ง หนังเรื่องนี้ได้นำเสนอตอนจบที่เข้มข้นที่สุดของมังกรหยก จากการปรับบทนี้ เราได้เห็นความขัดแย้งระหว่างก๊วยเจงและเจงกิสข่าน คู่รักในวัยเด็ก คู่รักระหว่างก๊วยเจ๋งและอึ้งยง และมิตรภาพระหว่างก๊วยเจ๋งและหัวเจิ้งในครั้งนี้ ผู้กำกับฉีเคอได้มอบบทบาทพิเศษและฉากสำคัญเป็นพิเศษ นั่นก็คือแม่หลี่ปิง รับบทโดยไช่เซาเฟิง ผู้กำกับฉีเคอให้หลี่ปิงมีบทบาทสำคัญมาก จริงๆแล้ว การดัดแปลงของผู้กำกับฉีเคอนั้น สมเหตุสมผลมาก เนื่องจากเป็นคำสอนของแม่ของเขา ก๊วยเจ๋งจึงคิดว่าตัวเองเป็นคนรักประเทศชาติเสมอ และนั่นก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมเมื่อต้องเผชิญหน้ากับทหารม้าของเจงกิสข่าน เขาจึงเลือกที่จะยืนเคียงข้างของชาวซ่ง และช่วยชาวซ่ง เพื่อต่อต้านทหารม้าเหล็กของชาวมองโกเลีย หากไม่มีคำสอนของหลี่ปิง แม่ของเขา ก๊วยเจ๋งที่เติบโตในหมู่ชาวมองโกเลีย คงไม่มีความรู้สึกถึงความเป็นครอบครัว และประเทศชาตินี้อย่างแน่นอน ประเด็นที่สามก็คือ การเลือกนักแสดงของผู้กำกับฉีเคอ มีวิสัยทัศน์ที่ดีมาก การคัดเลือกใช้เซาเฟิง มารับบทเป็นหลี่ปิง แม่ของก๊วยเจ๋ง ฟังดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือในตอนแรก แต่หลังจากดูหนังแล้ว รู้สึกว่าการแสดงของเธอนั้น แม่นยำและมีประสิทธิภาพสูง ส่วนนักแสดงคนอื่นๆ เช่น ก๊วยเจ๋ง ซึ่งรับบทโดยเสี่ยวจาน และโอหยางเฟิง ที่รับบทโดยโทนี่เหลียงกาไฟ ยอดเยี่ยมทั้งหมดเช่นเดียวกัน แน่นอนว่าคนที่โดดเด่นที่สุด และน่าพูดถึงที่สุดก็คือ โทนี่เหลียงกาไฟ นักแสดงชายพันหน้า คราวนี้โทนี่เหลียงกาไฟ รับบทเป็นโอหยางเฟิง พิษตะวันตก และเขาตีความสี่คำแห่งความบ้าคลั่ง ได้อย่างสมบูรณ์แบบ แม้ว่าผู้คนนับไม่ถ้วน เคยรับบทเป็นโอหยางเฟิง พิษตะวันตกมาก่อน แต่โอหยางเฟิง ที่รับบทโดยโทนี่เหลียงกาไฟ ก็อยู่ในอันดับต้นๆทันที ที่เขาถูกปล่อยตัว สำหรับเสี่ยวจาน เขายังตีความความเรียบง่าย ความเที่ยงธรรม และจิตวิญญาณแห่งความอ่อนเยาว์ของก๊วยเจ๋ง ได้เป็นอย่างดีเยี่ยม และเกินความคาดหมาย ยังมีนักแสดงดีๆคนอื่นๆ จำนวนมากเช่น เถาเลย รับบทเป็นอรุณา และหงซี่กง รับบทโดยหูจวิน หูจวินเคยรับบทเป็นผู้แข็งแกร่งมาโดยตลอด โดยเล่นบทบาทที่กล้าหาญในหนังหลายเรื่อง และในบทบาทของหงซี่กง เขาเป็นผู้นำกลุ่มขอทาน ซึ่งค่อนข้างน่าสนใจ ในแง่ของการออกแบบภาพ และเมื่อหงซี่กงปรากฏตัว ชาวเน็ตหลายคน ถึงกับจำไม่ได้ว่านักแสดงคนนี้เป็นใคร นี่คือสิ่งที่ทำให้ผู้กำกับชีเคอพิเศษเหนือใคร เขากล้าที่จะล้มล้าง และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เป็นเพราะเหตุนี้เองที่ทำให้มังกรหยกได้รับความรักจากผู้ชมจำนวนมาก โดยรวมแล้ว หนังเรื่องนี้มีฉากใหญ่ ฉากต่อสู้ที่น่าตื่นเต้น และการแสดงของนักแสดงมากความสามารถ เฟิงเซิน รั้งอันดับสามในรายชื่อบ็อกซ์ออฟฟิศจากผลการดำเนินงานโดยรวมในบ็อกซ์ออฟฟิศในวันแรก โดยมีการฉายมากกว่า สามแสนสองหมื่น ครั้ง และมีอัตราการเข้า เก้า ล้านคน อย่างไรก็ตาม ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับความนิยมจากผู้ชมที่ชื่นชอบเป็นพิเศษ แต่ก็มีชาวเน็ตบางส่วนที่ไม่ชอบงานนี้มากนัก คุณภาพของหนังทั้งเรื่องดีมาก ภาพยังค่อนข้างน่าตกใจ นักแสดงก็ยังเหมือนเดิม แต่ความเห็นเชิงลบก็คือ ชาวเน็ตบางคนรู้สึกว่าคุณภาพของภาคสองไม่ดีเท่าภาคแรก Special Effect ในภาคสองดูไม่เป็นที่น่าพอใจเล็กน้อย และฉากสะเทือนอารมณ์ของเติ้งชันอี ก็กลายเป็นสิ่งที่ชาวเน็ตไม่อยากเห็น ในหนังเรื่องนี้ จนถึงตอนนี้ สถิติบ็อกซ์ออฟฟิศของเฟิงเซินภาคสองยังคงดีอยู่ เรตติ้งไม่สูงและไม่ต่ำ ในฐานะภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์ visual effect ระดับมหากาพย์ การผลิตเอฟเฟกต์พิเศษของภาคสองนั้น ชาวเน็ตให้ความเห็นว่าไม่ดีเท่าภาคแรก ทั้ง Detective หนึ่งพัน เก้าร้อย ปัจจุบันรั้งอันดับสอง รองจากเนจา และตารางภาพยนตร์ของหนังเรื่องนี้ยังคงสูงมาก โปสเตอร์โปรโมทสามารถดูได้เกือบทุกที่แบบออฟไลน์ ตารางภาพยนตร์ในวันแรกฉาย สามแสนเก้าหมื่น ครั้ง มีผู้ชมมากกว่า สิบสอง ล้านคน จากการสังเกต รอบการฉายต่อโรงต่อวัน อยู่ที่ เก้าถึงสิบสอง รอบ เรียกได้ว่ามีอัตราการเข้าชมสูงมากเช่นเดียวกัน บางคนถึงกับบอกว่ามันเทียบได้กับถัง Detective สอง ในปี สองพันสิบแปด มาก สองคู่หูที่ทรงพลัง อย่างหลิวเห่าราน และหวังเป่าเซียง มีแรงดึงดูดที่แข็งแกร่งอย่างมากเช่นเดียวกัน หนังเรื่องนี้มีความหมายที่ลึกซึ้งมาก ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกของครอบครัว และประเทศชาติ และยังเป็นภาคต่อของซีรีส์ดังอีกด้วย และยังมีเรื่องฮาอีกมากมาย สำหรับละครบันเทิง หนังเรื่องนี้กลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เนจา เด็กชายปีศาจในทะเลกลับมาอีกครั้ง และยังคงเป็นผู้นำเหมือนเดิม หลายคนมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ตั้งแต่เริ่มต้น ตามที่คาดไว้ ภาพยนตร์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จ ในการติดอันดับบ็อกซ์ออฟฟิศตั้งแต่วันแรกที่ออกฉาย คะแนนปัจจุบันสูงเกินพันล้านแล้ว และมีตารางฉายภาพยนตร์สูงเกิน สามแสนเก้าหมื่น รอบ มีผู้ชมเกือบจะแตะ สิบสาม ล้านคน ซึ่งค่อนข้างระเบิดจากผลตอบรับจากผู้ชมที่ได้ชมภาพยนตร์ ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับการวิจารณ์ที่ดีเป็นพิเศษ และ Special Effect ก็ได้รับความโปรดปรานจากชาวเน็ต เมื่อไม่กี่ปีก่อน ภาคก่อน ตอน The Devil Boy Come to the World ทำรายได้มากกว่า ห้าพัน ล้านหยวน ในบ็อกซ์ออฟฟิศ ตอนนี้ส่วนที่สองกำลังจะมาแรง จึงมีการคาดการณ์ไว้สูงมากเช่นเดียวกัน ภาพยนตร์ในเทศกาลฤดูใบไม้ผลิปีนี้ เป็นภาพยนตร์ระดับพระกาฬอย่างแท้จริง ล้วนแต่เป็นภาพยนตร์ที่มีการลงทุนสูง มีผลงานขนาดใหญ่ และมีการลงทุนจำนวนมาก และผู้กำกับหลักยังคงทำงานอย่างหนัก เพื่อดำเนินการต่อ เมื่อดูจากผลการแข่งขันใน สาม วันที่ผ่านมา หนังเรื่องมังกรหยก ไม่เพียงแต่ต้องเผชิญกับหนังดังหลายเรื่อง ที่ทำผลงานระดับท็อปไว้เท่านั้น แต่ยังต้องเผชิญกับโรงหนังที่ไม่เอื้ออำนวย และเวลาที่ไม่ปกติอีกด้วย นอกจากนี้ หนังศิลปะการต่อสู้ ยังเป็นหนังที่ไม่ได้มีการกล่าวถึง มานานนับสิบปีอีกด้วย ดังนั้น มังกรหยก ถือเป็นการฟื้นคืนชีพ ของหนังศิลปะการต่อสู้อีกครั้ง อย่างไรก็ตาม ชื่อเสียงของมังกรหยก ไม่เคยสูญหายไปในตลาดที่ซบเซา แม้ว่ามังกรหยกจะต้องเผชิญกับการฉายที่น้อยลง และมีการฉายในช่วงเวลาไพรม์ไทม์น้อยลงด้วย มีเพียงการฉายในช่วงเช้าตรู่และในตอนดึกเท่านั้น เป็นห้องโถงขนาดเล็กที่มีปัญหาทางกลไก การปรับตารางต่างๆ ไม่มีกุญแจ การทำงานอัตโนมัติ การขอคืนเงินค่าตั๋ว และสงครามทางธุรกิจ แต่การรีวิวหนังของผู้ชมก็ดีมากจริงๆ และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ